สวัสดีทุกคนค่ะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำน้องทรงกล่องหนังท้องจระเข้สายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยามไซส์มินิที่เพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุดนำมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ สวยแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ งานหนังท้องจระเข้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยราคาของน้องนะคะ อย่างน้อยต้องมีใบละ 2-30,000 บาท ขอย้ำนะคะ บริเวณหนังท้อง สายสะพายเป็นหนังจระเข้อย่างน้อยราคากระเป๋าใบนี้ต้องฟาดเข้าไป 2-3 หมื่นบาทนะคะพี่ๆค่ะถ้าเกิดว่าพี่ๆชื่นชอบสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เห็นแล้วสวยจังเลยน่ารักจังเลยฉันต้องมีไว้สะสมแล้วล่ะเพราะว่าพลิกแผ่นดินไทยไปไกลถึงทั่วโลกก็หางานแบบนี้ไม่ได้ แล้วรู้สึกว่าอุ้ยราคาก็เบามากด้วย ให้ตัดสินใจทันทีนะคะ เพราะว่าอย่างสีขาวหิมาลายันน้องเอ๋มีแค่ 2 ใบเท่านั้น ใบนี้ขนาดความกว้างอยู่ที่ 6 นิ้ว สูง 4 นิ้ว ความหนาก้นกระเป๋าอยู่ที่ 3 นิ้ว พี่ๆขางานคุณภาพหลักหมื่น ขอย้ำนะคะ งานคุณภาพหลักหมื่น ต้นทุนในการผลิตสูงที่สุดในโลกนะคะ หนังท้องจระเข้น้องเอ๋จัดให้พิเศษ 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ สีขาวค่ะ เอามาค่ะ สีขาวหิมาลายัน มีให้2ใบ ใบบนกับใบล่าง ตัดสินใจทันทีทันควันนะคะ หางซิปเป็นหนังจระเข้ หูหิ้วด้านบนรอบนอกใส่จระเข้ให้ทั้งหมดเลย สายสะพายยาวเป็นสายหนังท้องจระเข้ 1,990 บาท เฉพาะค่าสายสะพายอย่างเดียวก็คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงหรอกค่ะ ให้ตัดสินใจเถิดนะคะ เพราะว่าราคานี้ก็หาไม่ได้อีกแล้วล่ะนะ อยากได้ใบไหน อยากได้ลายไหนก็ตัดสินใจไว้นะคะ เพราะว่ามีแค่นี้ มีแค่นี้เลย 1,990 บาท ซับในเป็นหนังวัว ตัวอะไรเป็นสีทอง น่ารักมากเลย เอาไว้ใส่ของเล็กๆน้อยๆรุ่นนี้ใส่โทรศัพท์มือถือไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์แบบที่พับได้ อันนี้จะใส่ได้นะคะ ใส่โทรศัพท์ใส่ข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อย โทรศัพท์เครื่องเล็กๆใส่ได้ ขอแบบไม่เกิน 6 นิ้วนะคะวัยรุ่นค่ะ สวยน่ารักมากเลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีชมพู มีบาร์บี้ชมพูมีใบเดียวนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพแล้วก็ทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะ น้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE นะ ไวด้วยนะ 1,990 บาท งานมินิน่ารักมากเลย ตัวนี้ก็จะเป็นทรงของ LV แต่จริงๆ หลายๆแบรนด์ก็ผลิตรุ่นนี้นะคะ เป็นงานแฟชั่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยก็ว่าได้อ่ะนี่ค่ะ สวยสวยจึ้งสวยตาแตก งดงามสวยสวยท้องคืองานหนังท้องใบมินิงานแฟชั่นสายสะพายแบบงานพรีเมียมแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะพี่ๆมันหายากวัตถุดิบปากกว่าจะเลี้ยงได้แต่ละตัวมันไม่ง่ายเลยนะคะดูด้านในค่ะสวยจึ้งอีกแล้วสวยน่ารักอีกแล้วอุ้ยเอาไว้ใส่ของเล็กๆน้อยๆถืออวดถือโชว์คือเลิศที่สุดอย่างแน่นอนค่ะต่อไปค่ะสีน้ำเงิน สวยมากสดมากเด่นมากน่ารักมากเวอร์มากเลยค่ะใช้งานแบบ cross body ให้ดูนะคะจะสะพายข้างหรือว่าจะไม่ใส่สายแล้วถือเป็นกระเป๋าใบเล็กใบน้อยราคาเท่านี้คือพี่ๆไม่ควรมีใบเดียวแล้วนะคะจะซื้อเก็บไว้ใช้ซื้อสะสมซื้อไปจงไปแจกคนที่ได้รับเนี่ยผู้รับเนี่ยคือกรี๊ดสลบเลยนะคะดีใจตายเลยอ่ะเชื่อน้องเอ๋ไหมคือถ้าเป็นน้องเอ๋นะแล้วมีคนซื้อกระเป๋าจระเข้ให้แล้วเราเป็นงานแบบ top top อะสายสะพายอะไรด้านนอกเป็นจระเข้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยรุ่นแบบยอดฮิตเก๋ๆเงี้ยน้องเอ๋ดีใจตายเลยนะพี่ๆนะเป็นใครจะไม่ดีใจล่ะคะงานตัวนี้ขึ้นห้างหรือว่าในเว็บไซต์หรือที่ต่างประเทศมันไม่มีต่ำกว่า 2-3 หมื่นอยู่แล้วนะคะสีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงินน้องเอ๋รับได้3ใบค่ะมาขนมาค่ะ สีน้ำเงินรับได้3ใบขนให้ดูค่ะอยากได้ใบไหนบอกนะคะสีสันสวยสดโดดเด่นมากเลยค่ะน่ารักมากท้องค่ะท้องจระเข้สายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยามนะคะย้ำราคาค่ะทรงกล่องมินิหนังท้องจระเข้ 1,990 บาทเท่านั้นและสวยทุกใบเวอร์สวยเวอร์ทุกใบจริงๆ ต่อไป หนึ่งสีสุดท้าย คือ สีเหลืองค่ะ มีแค่ใบเดียวนะคะ อยากจะเก็บไว้ใช้เองเลยอะ <laughs> มันสวยมากเลยอะ ก็เพิ่งจะได้ขายไซส์มินิเนี่ยไม่มีหนังอะทำไม่ได้หรอกนะเนี่ยถ้าไม่มีหนังอะทำให้ไม่ได้จริงๆของไม่ใช่แบบว่าอยากได้ปุ๊บได้ปั๊บมีตังมาสั่งกับน้องเอ๋น้องเอ๋ก็ไม่รับนะไม่ใช่ว่ามีตังแล้วจะซื้อได้นะพี่ของบางทีจังหวะมันไม่ได้มันไม่ได้เลยลูกค้าหลายท่านมาเห็นย้อนหลังอย่างเงี้ยก็แบบ พี่โอนจองก่อนก็ได้อยากได้มากจริงๆมันสวยมันน่ารักมากลูกค้าแต่ละท่านที่จะโอนจองคือเป็นคนที่รู้จักของดีอยู่แล้วล่ะค่ะพี่ๆค่ะแต่ว่าน้องเอ๋ไม่ได้รับจองนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม น้องเอ๋จะหาให้พี่ๆได้อีกไหมอะอย่างเงี้ยน้องเอ๋จะหาให้ได้อีกไหมใช่ไหมคะตั้งแต่รับชมน้องเอ๋มาอย่างยาวนานเคยเห็นอย่างนี้ไหมนั่นแหละทำไมน้องเอ๋ไม่รับจองพี่ๆน้องเอ๋ไม่ได้หยิ่งอะไร กลัวทำให้ไม่ได้ จริงๆอยากได้เงินมากนะคะ <laughs> อยากขายของให้กับพี่ๆมากนะคะแต่ก็ต้องดูกำลังตัวเองด้วยไหวหรือเปล่าหาได้หรือเปล่า แต่ไม่กล้ารับปากสุ่มสี่สุ่มห้าถ้ามีก็จะนำมาอัปเดตให้อย่างเงี้ย นะคะชอบแล้วทักมานะสวยเวอร์วังมากเลยอ่ะ ขออภัยนะไอที่อยู่ข้างในเนี้ย เป็นได้นะคะขออภัยพี่ด้วยเป็นได้อ่ะดูนี่ค่ะสวยมากเลยค่ะสวยมากๆเลยค่ะ 1,990 บาทนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอกค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ